ถูกอีกแล้วยายถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
คุณยายถอนหายใจ
เออเป็นไงครับคุณยายได้โชคได้ลาภไหมครับ
เออได้
อืมครับโอ้เสียดายเนาะยายเนาะ
อืม
ยายก็ไม่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้ใช่ไหมยาย
เออ
ยายได้จดไว้ไหมที่อาจารย์ท่านบอกมาเนี่ย
ก็จดเอาไว้เอง ก็มันลืมอ่ะ
โอ้
อืมยายลืม
ครับโอ้ยายลืมอีกแล้วเสียดายเนาะโอ้
โอ้ยทุกทีเลยมันเป็นกรรมเป็นเวรไหนหรอก
ครับ
ซื้อมาถูกซื้อเขาข้าม
ถึ ถึงเวลาพอจะได้โชคได้ลาภนี่มันเป็นแล้วมันชอบหลงชอบลืมเนาะยายเนาะ
จัก มันเป็นอะไรมันหายจะหลงเรื่อยไปเลยนี่
เออ
มันใจกู
ครับ ครับ ตั้งแต่ยายออกกล้องมานี่เลขยังไม่รุดเลยเดะนี่ยายเนาะ
ยังว่านี่แหละ
ถูกมาหลายงวดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ก็ถูกงวดแต่ว่า แต่ของก็ไม่เห็นได้สักที
แต่ยายบ่ได้จักเทื่อเนาะ
เออเออยายก็ไม่ได้สักที
ยายไม่ได้สักที
มีแต่ลืม
แต่จะลืมมันให้ลืมให้หลงไปหายก็ไม่รู้
อืมมันเป็นไรถึงเวลาพอจะได้ซื้อได้โชคได้ลาภมันลืมเนาะยายเนาะ
ลืมหายลืมหาย
ครับ
ตรงๆบ่ได้กลับซ้ำเนาะ28
ครับ ตรงๆไม่ได้กลับเลยนะ28เนาะยายเนาะ
เออก็27 28 29
เอออาจารย์นี่ท่าน
ท่านี้แหละว่ะ
ครับ
อืม
เออยายเจกบอกอีกก็ลืมอีกกูว่ะ
28นี่นะยาย
ยายเจกนั่น68
อ๋อ68
โอ้
67
67
อ๋อยายเต็กบอก67
867เลยนะ
867
เออ
โอ้3ตัวนี่นี่ยาย
สามตัวก็ลืม้
โอ
โอ้ยายเต็กเพิ่นได้ 3 ตัว
ยายเต็กบอก 3 ตัวเลยนี่
ยายเจกถูกนะเอง
โอ้3ตัวนี่นี่ยาย
เอ้เลยไม่ได้สักจะสามหรือสองนี่ โทรไปถาม
อ๋อ บอกยายยายก็ไม่ได้ซื้อนี่
หลงหายไม่เห็นหรอก
หลงหาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้หรอกหลงหาย
อืมครับ
นึกอะไรก็ว่าเบอร์ออกก็ว่าก็บอกแกไปล่ะไม่ได้ชื่อนี่
ครับ
แกไม่เห็นพูดว่ะหลงหายไปแล้วว่ะ
ครับอ๋อ
โอ้ได้เรื่องเนาะ
อืม อันแอด
อาจจะหลง
ครับแอดมินว่าคุณยายนี่โชคลาภจะได้โชคลาภทั้งบอกเขามากกว่าเด้ จะบอกเขาแม่นอย่างงี้นะยาย ยายก็ซื้อไม่ค่อยถูกเนาะ
แม่นว่าไอ้เองเวลาสื่อก็มันจะไม่เห็นได้อะมันจะหลงไปนะ
เออ มันเป็นไรถึงเวลาจะซื้อมันก็ลืมซื้อนี่ยาย
ชักนี่จะมันเป็นไหนนี่ มันเป็นยังไงไม่ให้นึกเห็นไม่กลายมาอีก
ครับ
โอ้กำเวรไอ้เนาะ
แล้วก็งวดก่อนเนี่ยที่ว่า ยายอะไรแกชื่ออะไร ที่ว่ามาบอกอันให้เราขาวขวด40ขวดหนึ่งนะยาย
เอ้ยวันนี้อย่าพวง
อ๋อเยพวง
ไงพวงเราคนหน่อยนึง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ก็รู้ว่ามันก็ไม่ให้นึกไม่อยากซื้อ
เออ
ใช่
140นี่ยายตีได้
041น่ะ
041โอ้มัน3ตัวตรงเลยนี่ยาย
สามตัวกลุ่ม041บอก ลูกสาว
ครับ
ลูกสาวเขาก็ว่า 140กูชอบ041น่ะเว้ยว่ะชอบแต่ว่าเวลาซื้อไปหายมันไม่ซื้อ
ครับ อ๋อ เออ
ไปหายไม่จุด
ครับ
ก็งึดตรงนี้
นี่ก็เงือดมันกันเองขนาดว่าอาจารย์ท่านบอกนั่นสุดตรงๆน่ะ
ท่านพูด ท่านพูด ไอ้ฝันก็ฝันก็พูดถูกด้วยก็จะว่าไปหายไม่ได้
ครับ
อาจารย์บอกแค่3ตัวแค่นี้เอง
เอออาจารย์ท่านบอก
27 28 29แค่นี้เองด้วยน่ะ
เออ
ก็จำอยู่
ครับ
แต่ว่า ไม่ซื้อ ไม่ได้
ครับ
เอ๊ะต่างๆ
เออแล้วก็อาจารย์ท่านใหม่นะยาย ท่านบอก79 79อย่างนี้นี่ยาย
โอ้บ่ได้กลับเนาะ
เออดูว่า อีกแล้วคืองวดก่อนนั่นเขาบอกท่านบอก466ก็ถูก46งวดก่อนนั่น อาจารย์ท่านใหม่แต่ว่าท่านไม่เคยบอกท่านจะบอกแม่นนี่ยาย
ท่านที่บอกแม่นแล้วว่า
ก็เข้าของเกะก็เข้าของท่านเองยาย67กับ69 97 67ก็ตัวเดียวกันเองยาย
โอ
ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเอง28
้
67 69 79นะ
โอ้
ที่อาจารย์ท่านบอกนะ
โอ้อาจารย์
79 79
นี่นะ
อาจารย์ที่ว่าท่านไม่เคยพูดนะ
เนี่ยพูดถึงชื่อแกไม่ได้แกอยู่ไกล
นั่นแหละสังเกตแต่ว่าถ้าอาจารย์ท่านไหนไม่เคยพูดนั่นแล้วพูดนี่ท่านจะเลขแม่นเนาะยายเนาะ
แม่นเอง
เออ
คอยท่านนั่นก็ไปหาท่านก็ได้
ครับ อืม
ก็ไปก็ นำยายไปฉันถึงจักอยู่
อ๋อไปหาท่านได้นี่ยายโอ้
อยู่ตรงนี้
เออเอองวดนี้จะได้ไปกราบนมัสการท่านถึงวัดเนี่ยเนาะยายเนาะ อืมครับ
อยากอยู่
เออ
จักจำได้
เออครับ โยมแม่นี่
ลูก
ท่านเรียกยายโยมแม่นี่ครับอ๋อ
ก็พูดกันเป็นลูก
ครับ อืมครับแต่ก็ยังเสียดายอยู่เลยนะครับ คุณยายไม่ได้ซื้อเนาะเสียดายแทนคุณยายจริงๆเลย
ไม่ได้ซื้อแล้วนะ
อืม
โอ้
ครับ
หลงเลยนี่
ครับอืมท่านผู้ชมคนไหน
หลงอาจารย์บอกหลงอยู่หรอก
ครับ อืม
ว่านี่
แต่ว่างวดนี้สิบ่ได้ตามอาจารย์ท่านใหม่นำบ่พี่นิว
เออต้องได้ตามอาจารย์ด้วยเพราะท่านบอกแม่นเนาะยายเนาะ
แม่นคือกัน
FC ทางช่องท่านไหนเนาะที่ได้โชคได้ลาภกับคุณยายก็ อย่าลืมสินน้ำใจให้กับคุณยายนะครับผมเนาะ ครับ
ขอเงินไปซื้ออะไรกินซื้อหมากซื้อยาหาหมอหาไอ้ไป
ยายก็อยากได้เงิน อ๋อยายเอาไว้เงินซื้อหมากหาหมออย่างงี้นี่
ซื้อยาซื้อไอ้กินไป
ครับ
อย่างอื่นก็ไม่เอาหรอกมัน
อืม
โทรศัพท์ก็ใช้ไม่เป็น
ครับ
อยาก
ยายเอาไว้ซื้อขนมซื้อนมซื้ออะไรไปกินนี่ยาย
ซื้ อของกิน
อืม
ที่ว่าไอ้ก็พอได้ซื้อกิน
ครับอืม ก็
ให้เงินก็หายไป
ครับ ก็เห็นใจคุณยายเนาะคุณยายก็นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะ FC ท่านไหนเห็นใจคุณยายก็อย่าลืมแบ่งสินน้ำใจให้กับคุณยายด้วยนะครับผมงวดนี้เนาะเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นยังไงครับลงไปตั้งแต่ชุดต่องวดแล้วนะครับผมเพิ่งเห็นเพิ่งลง อ๋อ ท่านผู้ชมท่านนี้ไม่เห็นแสดงว่าไม่ใช่ FC ตัวจริงนะครับผมเนาะถ้าเกิดคนที่เขาตามจริงเขาจะต้องเห็นนะครับผม แล้วก็คือว่างวดนี้นี่ไปตามอาจารย์ได้ใช่ไหมยาย
ได้ไปหาท่านก็ซื้อของไปเพลไปไหน
อ๋อ ครับ อืม
แต่ว่าอาจารย์ท่านใหม่นี่บอกมาสองงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ เอออาจารย์ท่านใหม่นี่บอกมาสองงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นเอง
อ่า
46แล้วก็197
อ่า
ท่านบอกแต่79 79แต่ยายตีเป็น179เพราะว่าเป็นน
เออ
ค่ะ
กกา
ตุ๊กแกมันร้อง
ตุ๊กแกมันร้อง
เออตุ๊กแกมันร้อง79
อ๋อตุ๊กแกมันร้อง 79
ที่นี่ ไอ้นกเอี้ยงน่ะ มันก็ด่ามาร้องออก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 ว่างี้
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยตี179
อืมที่ไปที่มาของ79 76นี่นะยายเนาะ
เออ
ครับโอ้แต่ว่าท่านก็แม่นอยู่เนาะเพียงแต่ว่าต้องกลับหัวเก้าเป็นเจ็ดเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ
โอ้ถูกที่จัง ยายก็ลืมเนี่ยไม่นึกเห็นไอ้เราไม่มีแล้วแล้วนี่มันพอจะจีลืมเลยอ่ะ
ครับ อืมครับประกอบกับยายนั่นฝันเห็นตาพร้อมนางแต่ต่องวดดา
เออ
แล้วก็ถ้าว่าฝันเห็นตาพร้อมนี่มันมักเลขจะถูกนี่ยาย
เออ เคยจะถูกเนี่ยก็ฝันเห็นมาเรื่อยก็มันถูกมาแต่ก่อนมาเรื่อย
อืมครับ
อืม
ก็คือว่าฝันเห็นตาพร้อมนี่มันมักจะไม่ค่อยพลาดเนาะยายเนาะ
เออ
อืมครับ
งวด เคยรู้งวดหน้าเคยรู้ไปหาเรา
ครับ อืม
ไอ้ไก่ ฉันเป็น อาจารย์ใหญ่
ครับ ก็ถ้าเกิดว่างวดนี้ถ้ายายฝันดียังไงหรือว่าท่านอาจารย์ท่านบอกมายังไงก็จะนำมาแบ่งปันให้กับ FC ทางช่องเหมือนเดิมไหมครับยาย
เอ อก็ถ้ารู้อย่างนั้นก็จะบอกกันแหละไม่เคยจะพูดหรอก
อืม
ไม่เคยหวังหรอกรู้ก็บอก
อ๋อครับ
ลองแบบ ไอ้เขาบอกก็จำได้ได้ลองไม่จะไม่รู้ก็จะได้ไอ้ติสามตัวจะจัดแหละ
อ๋อครับ
8 6 7ฮะ
อืม
จำไม่ได้
ยายเตกนี่มาบอกยาย867นะ
เออ ไปดูมันพวกขามันเดี๋ยวนี้มันมาหาไม่ได้มันพวกมาหาหมอเจ้าเจาะเขา
อ๋อครับ ครับ
เริ่มมันบอกเองก็จำไม่ได้
ครับ
หลงหายไปอีก
ครับ
เออ
อืมเสียดายเนาะสามตัวเลขสามตัวไม่ได้ซื้อเนาะ
สามตัวด้วยไม่ได้ชื่อ ซื้อแต่เลขกระพร้อมนี่
อ๋อครับ
เลขอื่นก็ไม่ซื้อ
อัน ครับอ๋อท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็ เห็น79มากกว่า76เนาะบางคนก็ได้79หลาย76ซื้อไว้แต่นิดหน่อยเนาะนะครับ ตัวทางแอดมินนี่ก็ไม่ได้กลับหัวไปด้วยแล้วเนาะนะครับผมสำหรับแนวทางเลขอาจารย์ที่ว่าท่านพูดมาใหม่ใช่ไหมยาย
ค่ะ
อืม
อืมครับ
แต่ว่าทางเท่าที่สังเกตมานี่คุณยายฝันเห็นตาพร้อมยามใดนี่รู้สึกว่าเลขของคุณยายนี่สิเข้าตลอดเนาะ
เออสังเกตแต่ว่าลัทธิยายสายนั่นฝันเห็นตาพ่อมที่ไรเลขมันมักจะเข้าเนาะยายเนาะ
เออ เออ
อืมก็พูดตลอดเด้เนาะยาย
แล้ว เออก็พูดตลอดไอ้สองคืนนี่แหละมันฝันมันจำไม่ได้จัก ก็เอาเลขไปนอนทับมันก็คือจะฝันแต่ตรงจำไม่ได้
อ๋อครับ
เออ
อ๋อแต่ว่ามันฝันไม่คักก็จำไม่ค่อยได้นี่ยาย
เอ อ จำไม่ค่อยได้
ครับ
ก็ดูวันนี้อีกทับงวดดู
ครับ
ฝันยังไงอีก
อืมครับถ้างั้นให้ยายทับงวดเนาะนอนฝันเนาะยายคืนนี้เนาะยายเนาะเพื่อจะได้โชคได้ลาภงวดนี้
เออ เออ อืม
อืมครับ นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หรือว่าพระธุดงค์นะครับผมที่ให้คุณยายสายมา ก็เข้าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe เอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางของคุณยายสายนะครับเดี๋ยวแอดมินเดี๋ยวคุณยายสายได้แนวทางมาเมื่อใดเดี๋ยวแอดมินจะตามให้ ทางท่านผู้ชมทันทีเลยนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ